สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับป้ายเตือนในงานโรงแรม ห้า อย่างค่ะ อย่างที่หนึ่งค่ะ ป้ายกำลังทำความสะอาดนะคะ หมายความว่าพื้นที่ตรงนั้นนะคะ มีพนักงานกำลังปฏิบัติงานอยู่ หรือกำลังทำความสะอาดอยู่นั่นเองค่ะ โปรดระมัดระวังหรือใช้ทางเลี่ยงอื่นค่ะ อย่างที่สองนะคะ เป็นป้ายโปรดระวังพื้นลื่นค่ะ เพราะพื้นที่ตรงนั้นนะคะ เป็นพื้นที่ลื่นหรือเปียก ห้ามเข้าใกล้อาจจะเกิดเหตุอันตรายได้ค่ะ อย่างที่สามนะคะ ป้ายห้ามส่งเสียงรบกวนค่ะ จะอยู่ในโซนที่ผ่อนคลาย เพราะลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการต้องการความสบายและความเงียบค่ะ อย่างที่สี่นะคะ ป้ายห้ามสูบบุหรี่ค่ะ เพราะเป็นพื้นที่ตรงนั้นนะคะ เป็นพื้นที่สาธารณะค่ะ เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่หรือห้ามสูบบุหรี่นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตัวอย่างที่ห้าค่ะ เป็นป้ายทางหนีไฟ เอาไว้บอกทางหนีไฟหรือว่าเวลาเกิดเหตุไฟไหม้ค่ะ เป็นทางออกหนีไปได้ค่ะ แล้วก็ดูครบไปแล้วห้าป้ายนะคะ